เอาแล้ว ครับสวัสดี FC แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมารีวิว power ให้ลูกค้านะครับพอดีลูกค้า อยากจะให้รีวิวให้หน่อยนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น เล็กแล้วก็ สำหรับท่านที่ใช้งานไม่หนักนะครับ ก็จัดเป็น พวกนี้ได้นะครับ ก็จะมี S-600 นะครับตัวล่างนะครับ แล้วก็ S-1200 นะครับ รุ่น S-1200 นะครับก็เป็นรุ่นที่อัปเดตให้แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าอัปเดตตรงไหนนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับ บอร์ดไดนะครับจากเดิมจะเป็น2ชั้นนะครับ อันนี้ก็อัพให้เป็น3ชั้นนะครับ ก็จะได้เสียงที่ดีกว่าเดิมนิดนึงนะครับ รุ่น S-1200 นะครับต่อไปก็จะเป็นรุ่นนี้ทั้งหมดนะครับรุ่นเก่าๆก็เลิกทำแล้วนะครับก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับทำแค่รุ่นเดียวนะครับลูกค้าจะได้ไม่งงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า RO นะครับ 1,200 หน้า RO นะครับ อันนี้เป็นหน้า TG นะครับตัวนี้ S-1200 กับตัว S-600 นะครับตัวล่างนะครับ ส่วนราคานะครับ รุ่นอัปเดตแล้วราคาก็เพิ่มแค่200 บาทนะครับ จากเดิมก็ 8,500 นะครับอันนี้ก็ ทำให้เป็นไดร์3ชั้นก็ 8,700 บาทพร้อมส่งนะครับ ตัว S ต้อนรับปี 2021 นะครับ นี่นะครับหน้า RO นะครับราคาเดียวกันนะครับ2หน้านี้ผมให้ราคาเดียวกันนะครับจริงๆแล้ว หน้านี้ราคามันจะแพงอยู่ ต่างกันอยู่300นะครับเพราะว่านี่แพงที่โวลต์นะครับ ก็ทำให้เป็นราคาเดียวกันนะครับจะได้ไม่สับสนนะครับ สนใจก็สั่งได้นะครับตัวนี้ S-1200 นะครับ ไดร์3ชั้นราคา 8,700 บาทพร้อมส่งนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ ใช้งานไม่หนักนะครับสำหรับท่านที่ฟังบ้านนะครับ ขับดอก18นิ้วคู่หนึ่งทั่วไปนะครับดอกทั่วไปแล้วก็15ข้างละ2ได้นะครับ ถ้าท่านที่เล่นใหญ่ๆก็เอาไปขับกลางแหลมได้นะครับตัวนี้ คลิปนี้นะครับอาจจะไม่ได้ทดสอบเสียงให้ดูนะครับจะทดสอบแค่ไฟวิ่งก็พอนะครับแต่ว่าผมลองมาแล้วนะครับ เนื่องจากเวลามันจำกัดนะครับ ท่านนี้นะครับเป็นของลูกค้าจังหวัดสมุทรปราการนะครับ S-1200 นะครับแล้วก็ S-600 เป็นของลูกค้าดอนเมืองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นของลูกค้าบางนานะครับเขตบางนานะครับ กรุงเทพนะครับ วันนี้ หากินแถวใกล้ๆก่อนนะครับ <laughs> ก็โอเคนะครับคลิปนี้ สนใจสินค้าแบบไหนนะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์โทร 0617518672 นะครับ คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะห่างหายบ้างนะครับ เนื่องจากเวลามัน จำกัดนะครับ ก็คลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ